เคยมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่กลายเป็นไวรัล เป็นเรื่องที่ว่าด้วยการไปดูดดวงที่ตั้งใจว่าจะไปหาคำแนะนำดีๆ แต่กลับกลายเป็นว่าก้าวเข้าไปสู่ฝันร้ายทางไสยศาสตร์แบบไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เมื่อคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เป็นเหมือนผู้ชี้แนะทางจิตวิญญาณ กลับกลายเป็นคนที่วางกับดักที่น่ากลัวที่สุดเอาไว้ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กัน เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากประสบการณ์ตรงของอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเลยนะครับ ที่ต้องไปเจอกับด้านมืดของการดูดวงแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนในชีวิต คือจุดเริ่มต้นมันก็เหมือนปกติเลยนะครับ เริ่มจากความไว้ใจ แต่แล้วเส้นทางของเธอก็ค่อยๆ ดำดิ่งลงไปสู่โลกของไสยเวท มีพิธีกรรมแปลกๆ มีความกลัวที่มันกัดกินจิตใจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปงออกมา ซึ่งมันน่าตกใจมากๆครับ พอพระอาจารย์มาช่วยไขความกระจ่างให้ ก็ได้รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของหมอดูคนนั้น ไม่ใช่การช่วยเหลือเลยครับ แต่คือการขโมยดวง เพื่อปล่อยให้วิญญาณร้ายเข้ามากัดกิน แล้วก็กักขังดวงวิญญาณของเธอเอาไว้ คือมันไม่ใช่แค่การดูดวงที่ผิดพลาด แต่นี่คือการโจมตีทางไสยศาสตร์กันซึ่งซึ่งหน้าเลย เอาละครับ แล้วศาสตร์มืดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ดีขึ้น เราต้องมาลองถอดรหัสศาสตร์อาถรรพ์ที่ถูกเอามาใช้ในเคสนี้กันก่อน คำแรกเลยที่ต้องทำความเข้าใจก็คือคำว่า การขโมยดวงครับ มันไม่ใช่การไปเอาโชคดีของใครมาเป็นของเรานะ แต่เป็นการใช้ข้อมูลส่วนตัวอย่างวันเดือนปีเกิด เพื่อทำของทำไสยศาสตร์ใส่เป้าหมายโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่คนคนนั้นดวงตกอยู่พอดี ต่อมาคือหุ่นพยนต์ครับ อย่างที่เห็นในภาพเลย มันมี2ทางชัดเจน ด้านหนึ่งคือสายขาวสร้างจากมวลสารมงคลเพื่อปกป้องคุ้มครอง แต่อีกด้านหนึ่งคือสายดำที่สร้างจากของอัปมงคลอย่างดินป่าช้า ตะปูโลงศพ เพื่อทำร้ายคนโดยเฉพาะ จะเห็นว่ามันเป็นได้ทั้งผู้พิทักษ์และอาวุธไร้กาจขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้สร้างล้วนๆเลย ส่วนโถดูดวิญญาณก็คล้ายๆกันครับ คือถูกนำเสนอว่าเป็นเครื่องรางสำหรับป้องกันภัย แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นกับดัก เป็นภาชนะที่ใช้กักขังวิญญาณร้ายอย่างปอบหรือผีกะ เพื่อให้หมอผีเนี่ยควบคุมและสั่งให้ไปทำร้ายคนอื่นได้ พอเรารู้แบบนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองได้ยังไง ส่วนนี้สำคัญมากครับ เราจะมาดูสัญญาณอันตรายที่ทุกคนควรรู้เอาไว้ เพื่อจะได้แยกแยะได้ว่า ใครคือผู้หวังดี และใครคือผู้ไม่หวังดีในคราบหมอดู ลองสังเกตสัญญาณเหล่านี้ให้ดีนะครับ การที่ถูกขอให้กินของดิบๆ การได้รับวัตถุแปลกๆ ที่ทำจากมวลสารที่ไม่เป็นมงคล หรือการถูกแนะนำให้ทำพิธีแปลกๆ ตอนกลางคืน ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่การชี้แนะแล้วล่ะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนของไสยศาสตร์ที่มุ่งร้ายและต้องการควบคุมเรา อ๋อ และนี่เป็นอีกรายละเอียดเล็ก ๆ ที่มีความหมายมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีพิธีกรรมตอนกลางคืน แล้วมีการจุดธูปแค่ดอกเดียว ให้รู้ไว้เลยว่านั่นไม่ใช่การบูชาเทพยดา แต่เป็นพิธีเรียกวิญญาณเร่ร่อน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสตร์สายดำแบบชัดเจนเลย แล้วในมุมมองของหลักคำสอนทางศาสนาล่ะครับ เรื่องแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ไหม เราลองมาดูกันหน่อยว่าในคัมภีร์สำคัญอย่างพระไตรปิฎกกล่าวถึงศาสตร์เหล่านี้เอาไว้ว่าอย่างไงบ้าง ในพระไตรปิฎกเนี่ยมีคำเตือนที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าติรัจฉานวิชานะครับ ซึ่งแปลตรงๆก็คือวิชาเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน หมายถึงศาสตร์ทั้งหลายที่นำไปสู่การเลี้ยงชีพในทางที่ผิดศีลธรรมนั่นเอง ศาสตร์เหล่านี้เนี่ยนะครับถูกจัดว่าเป็นมิจฉาอาชีวะ หรือการเลี้ยงชีพที่ผิด เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้นำไปสู่ปัญญา แต่กลับสร้างความลุ่มหลง หรือที่เรียกว่าโมหะ และที่สำคัญคือมันก่อความเดือดร้อนกับคนอื่น ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ข้อห้ามสำหรับพระภิกษุนะครับ แต่เป็นหลักการที่ทุกคนควรตระหนักเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่เดินไปสู่เส้นทางของความงมงาย พอได้ฟังเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้จบ หลายคนก็คงจะเกิดคำถามในใจว่า แล้วในโลกที่มันเต็มไปด้วยความเชื่อและความกลัวแบบนี้ อะไรคือที่พึ่งที่แท้จริงที่จะปกป้องเราได้กันแน่ เวลาที่เราต้องเจอกับด้านมืดที่ใช้ความเชื่อมาเป็นเครื่องมือสร้างความกลัว เราจะหันไปพึ่งอะไรดีครับ พลังจากภายนอก หรือว่าพลังที่มันอยู่ข้างในตัวเราเอง และนี่คือคำตอบที่สำคัญที่สุดเลยครับ เกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราไม่ใช่เครื่องรางของขลังหรือพิธีกรรมไหนๆเลย แต่อยู่ที่สติปัญญาของเราเอง การกระทำทุกอย่างด้วยสติ และการมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ดีงาม พลังที่แท้จริงมันอยู่ในตัวเราเสมอครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดทบทวนกันว่า ในเส้นทางความเชื่อของแต่ละคนเนี่ย เราจะขีดเส้นแบ่งระหว่างศรัทธาที่นำทางชีวิต กับความกลัวที่คอยกักขังเราไว้เนี่ยได้ที่ตรงไหน ซึ่งคำตอบนั้นก็คงอยู่ที่การใช้ปัญญาของแต่ละคนนั่นเองครับ